I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
สวัสดีครับทุกคนผมเบรกวันจากช่อง ImBboy นะครับ คลิปนี้จะเป็น vlog ส่วนตัวผมมากกว่านะครับ ท่องเที่ยวนะฮะทริปสงกรานต์นี้นะฮะก็ plan ว่าไหนๆมันก็ช่วงหยุดวันหยุดยาวแล้วเราก็เลยแบบอยากจะทำทริปแบบไปเที่ยวยาวๆสัก 4 วันหน่อยนะครับ ก็คือเราจะลงใต้กันครับ ทริปนี้เราจะไปใต้สุดก็คือภูเก็ต เมืองแห่งความศิวิไลซ์ของภาคใต้นะครับ route นี้เนี่ยผมจะวางว่าก็จะขับรถไป ผมดูแล้วใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงขับรถยาวๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะแวะพักถ่ายรูปเที่ยวระหว่างทางไปด้วยนะครับ แวะจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้ที่เป็นแบบทางผ่านอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปเที่ยวกันครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.
ตอนนี้ผมก็มาอยู่เขามัดซีแล้วนะครับ ที่จังหวัดชุมพร วิวสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกๆคน แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยทางขึ้นเขามัดซีอ่ะไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะขึ้นมาได้นะครับ ก็เขาจะให้ต่อคิวขึ้นมานะ เพราะว่าข้างบนมันมีที่จอดจำกัดไงก็ถ้ามันยังไม่มีที่จอดเราก็จะขึ้นมาไม่ได้นะฮะเดี๋ยวยามเขาจะเป็นคนจัดคิวให้เราขึ้นมานะครับ นี่นะที่จอดรถมันจำกัดนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือวิวสวยจริงๆ ผมตั้งใจมาร้านกาแฟร้านนี้นะครับเนี่ยเพื่อจะมาชมวิวโดยเฉพาะเลยนะไปดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตมานะครับชื่อร้านว่าร้านกาแฟสดถ้ำสิงห์เขามัดซี ดูนะครับเห็นวิวทะเลใต้นี่ฮะประตูสู่เมืองใต้นะครับ ชุมพรจังหวัดชุมพรโหวิวสวยมาก ตรงนั้นก็คือหาดทรายลีนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue
เนี่ยตรงเนี้ยวิวอย่างสวยเลย
eyes fade to
ตอนนี้คือเวลา6 โมงนะฮะเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าจากสุราษฎร์ไปสู่ภูเก็ตนะครับปลายทางเป็นภูเก็ต แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คิดว่าน่าจะกำลังเข้าจังหวัดพังงาแล้ว วิวนี่คืออลังการมาก วิวพวกโขดหินภูเขา เนี่ย
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ถึงภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมืดหน่อยนะ ผมถึงประมาณ3 ทุ่มเมื่อกี้แวะกินข้าว ลืมถ่ายมาให้ดู แต่ร้านแบบโคตรอร่อยเลยอ่ะข้ามตรงนั้นไปเลยแล้วกันนะครับ คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่เข้ามา เกาะภูเก็ตอ่ะเจอร้านขายยาอย่างเยอะ ไม่รู้ว่าทำไมร้านมันถี่อะไรขนาดนี้นะฮะก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าช่วยตอบทีนะครับอยากรู้มากเลยว่าทำไมร้านขายยาเยอะขนาดนี้นะครับคือขับไปนี่โอ้โหร้านยานี่มียังแบบเป็นดอกเห็ดเลยอะ อยากบอกว่านี่คือการมาภูเก็ตครั้งแรกและเป็นแบบเป็น first impression ที่โคตรประทับใจ คือเชี่ยทุกคนแม่งขับขึ้นเขาลงเขามันเก่งมากอะ ถ้าจะขับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้เกียร์ manual นะครับ ใช้เกียร์ manual มันจะทำให้ขับง่ายขึ้น เพราะถ้าใช้เกียร์ D เนี่ยเบรกอาจจะไหม้ได้นะฮะแต่ว่าระยะทางมันก็ไม่ได้แบบ ไกลขนาดนั้นนะแต่ผมก็แนะนำนะว่าใช้ manual ดีกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าใช้เกียร์ D เลย โอ้โหหูอย่างอื้อ พระเจ้าเอาขึ้นอีกแล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> คือยอมใจคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นลงเลยอ่ะคือแบบว่าเก่งกันจังวะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
โรงแรมคืนละ400ต้องบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวฮะ เป็นคีย์การ์ดนะครับแตะขึ้นมา โอ้แต่ดีไซน์สวย แตะตั้งแต่ประตูเข้าตึกแตะลิฟต์แล้วก็มาแตะห้อง เดี๋ยวผมจะเปิดมุมกว้างให้ดูนะ400อ่ะสุดยอดพระเจ้าช่วยห้องน้ำก็ดีนะดีไซน์สวยมากเลยแล้วก็ตรงนี้ก็คิดว่าเป็นระเบียงเหมือนเดิมนะครับ โอ้อย่างสูงเลย นี่นะครับข้างล่างเนี่ยสูงเลยนะ เรียกว่าโรงแรมคืนละ400เนี่ยมีครบทุกอย่างสุดยอด หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ออกมาเที่ยวกลางคืนหน่อยนะฮะเรียกว่าต้องใช้ชีวิตหน่อยนะฮะก็มา Walking Street ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็มาที่ป่าตองฮิลนะครับ เป็นปาร์ตี้นะฮะ ซึ่งปาร์ตี้เนี่ยผมก็ได้เจอเพื่อนคนนึงด้วยนะครับเพื่อน B-boy โดยไม่ได้นัดหมายนะครับนั่นก็คือบีบอยพรามสิกนะครับ มันกันใหญ่แล้วตอนนั้นผมก็เมาแล้วฮะ
เหรอคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกดีครับสนุกดีไม่ได้เมาอะไรหรอกกึ่งกึ่งกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาก็เมาค้างนิดๆนะครับแต่ก็ยังขับรถไหวอยู่นะครับ รู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยผมจะอยากกินเคบับมากตอนนั้นนะครับไปถึงภูเก็ตรู้สึกอยากกินเคบับก็เลยหาเคบับกินร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากนะฮะเคบับนี่คือชุ่มฉ่ำมากผมสั่งเคบับเนื้อนะครับใส่มายองเนสใส่โยเกิร์ตนะครับแล้วก็ใส่ซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือ ชุ่มฉ่ำเนื้อเข้าปากทีชุ่มฉ่ำมากบอกเลยสุดยอด ราคาไม่แพงนะครับประมาณเกือบเกือบ100นะฮะ จ่ายแบงค์ร้อยได้เงินทอนนะครับน่ากินมาก ได้เวลามันอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห ตอนนี้กำลังขับรถขึ้นเนินอีกแล้วนะฮะที่ภูเก็ตนะครับสำหรับผมนะผมเรียกไอ้เนินนี้ว่าเนินนรกมากเลยมันเป็น feel แบบว่าทุกคนแม่งขับรถแบบวีดวาดวีดวาดอ่ะ ในตัวเมืองอ่ะมันไม่ใช่แบบเชียงใหม่หรือว่าทางภาคเหนือที่ทุกคนแบบมีนักท่องเที่ยวมาขับมันดูออกแต่นี่คือแม่งเป็นแบบเจ้าถิ่นขับอ่ะแล้วทุกคนแม่งขับแบบโอ้โหช่ำชองชำนาญมากถ้ามาเนินนี้ก็ต้องมี skill ขับรถกันแบบพอสมควรนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ย่านโอทาวหรือว่าเมืองเก่านะครับของภูเก็ตนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ยก็ผมแนะนำให้จอดรถที่ วัดมงคลนิมิตรนะครับเอารถเข้าไปจอดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินย่านเมืองเก่าแล้วนะฮะ ก่อนออกจากภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวจะไปสุราษฎร์ธานีต่อนะฮะหลังจากตอนนี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก่อนออกก็ว่าจะมาแวะเดินย่านเมืองเก่าหน่อยเรียกว่าชิโนโปตุเกสสถาปัตยกรรมชิโนโปตุเกสใช่ซอยโรมานี น่าจะเป็นซอยนี้นะฮะที่คนส่วนใหญ่เขามาถ่ายรูปกัน ต้องบอกว่าความรู้สึกอ่ะมันคล้ายกับปีนัง ที่มาเลเซียนะที่ผมเคยไปเลยคล้ายมากเลยมันจะเป็นตึกแบบเก่าๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นซอยยาวๆแบบเนี้ย ซึ่ง ที่ปีนังอ่ะมันจะยาวกว่านี้เยอะซอยอ่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนซอยแบบขนาดย่อมลงมานิดนึงนะฮะเมื่อกี้เจอร้านน้ำแข็งใสหนึ่งร้านนะครับ ดูน่าจะอร่อยนะเพราะคนต่อคิวกันเยอะมากเลยต้องบอกว่าโอเอ๋วเนี่ย มันมีขายที่เมืองภูเก็ตเท่านั้นนะครับเป็นอาหารท้องถิ่นนะไอ้สีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าโอเอ๋วนะครับแล้วก็มันทำมาจากกล้วยน้ำว้าสุกนะฮะ มากินกับน้ำแข็งใสเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ วันนั้นก็อากาศร้อนๆด้วยนะฮะ และก็ผมได้สั่งน้ำส้มคั้นสดมาด้วยนี่นะฮะ ชื่นใจสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาจอดแวะพักรถนะฮะปากทางออกจากเกาะภูเก็ตนะเจอวิววิวหนึ่งซึ่งมันรู้สึกว่าแบบสวยมากเลยก็เลยอยากมาลองจอดรถแวะพักดูหน่อยนี่นะ วิวสวยมากจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆแวะมาภูเก็ตแล้วกำลังออกจากเกาะเนี่ยขากลับก็อย่าลืมแวะกันนะครับผมไม่รู้เรียกว่าหาดอะไรแต่มันจะอยู่ตรงซ้ายมือนะฮะ หลังจากที่เราขับรถออกจากภูเก็ตนะครับแล้วก็มาหยุดแวะพักและเที่ยวที่อำเภอเขาหลักจังหวัดพังงานะครับที่นี่เนี่ยร้านค้าเยอะมากนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะด้วยนะครับ นั่งอยู่บาร์แห่งหนึ่งนะครับแถวแถว ถนนเขาหลัก นะฮะบรรยากาศดีมากเลยมานั่งกับแฟน ไวน์แดงกับไหมไทยมาจะออกแนว rock and roll หน่อย อันนี้รีสอร์ทเท่าไหร่นะครับพี่โบ คืนละ400นะครับที่นี่ บรรยากาศดีมาก บ้านฟ้าใส ถ้าแวะมาเขาหลักก็พักได้นะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถเลี้ยวเข้าซอยที่จะไปแหลมปะการังนะครับ หน้าซอยเนี่ยมันจะมีทางเข้าทางเดียวนะ ซึ่งเป็นเซเว่นเนี่ยครับ เดี๋ยวลองดู เซเว่น นี่ครับ แล้วก็ซอยเนี้ย มันจะเข้าไปลึกหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยได้คุยกับพี่เจ้าของร้านเหล้าแห่งหนึ่งครับ เขาบอกว่า มันสวยสวยมากนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยชอบบุกเบิกกันเข้ามา พากันเข้ามาเยอะนะฮะ feel เหมือนแบบว่าเข้าไปในป่าที่แบบกันดารอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พอออกมาเฮ้ยมันมีที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดซะแบบ เรียกว่าขายของผ่านเลยนะครับ ผมเลยแบบ ยิ่งอยากมาเลย จะมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่า มันเป็นสวรรค์บนดินขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แหลมปะการังเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังมันก็เหมือนแหลมจริงๆครับตรงนู้นนะครับก็คือเหมือนแหลมนะฮะ แล้วผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยมากเลยนะเพื่อนๆน้ำทะเลแบบฟ้าเลยอะดูดิขนาดตรงเนี้ยที่เรือจอดเนี่ยมันยังเป็นสีฟ้าเลยแล้วตรงนู้นนี่คือฟ้าแบบฟ้าจัดก็ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางเดิน ส่วนใหญ่คนก็จะไปตกหอยตกปลากันนะครับ แล้วก็ มันน่าจะเป็นทางเชื่อมเดินเข้าไปตรงหาดแถวๆตรงนู้นอีกทีนะครับนะตรงนั้นน่ะอย่างสวย
อันนี้ไอ้ที่อยู่ติดขอบมันจะเป็นพวกปะการังที่มันน้ำมันลดลงไปแล้วแต่แมงกะพรุนมันยังมันลงไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่กล้าจับกลัวเป็นพิษ
เออใช่
ลองไปดูครับครับก็ถ่ายรูปเอาบรรยากาศก่อนแล้วค่อยกลับ
ได้ครับพี่ ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับคือเมื่อกี้เนี่ย
งั้นมาตรงนี้
เจอพี่คนเมื่อกี้แหละเขาแนะนำมานะครับ ว่าเฮ้ยน้องขับเข้าไปข้างในสิมันมีปะการังมีซากปะการังมีซากเหมือนแบบแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามันสวยตรงนี้เยอะเลยเพราะเขาก็ไม่เขาตอนแรกเขามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้ผมกำลังจะขับรถกลับแล้วนะสตาร์ทเครื่องแล้วสักพักพี่เดินมาเคาะกระจกบอกว่าน้องเข้าไปข้างในเลย เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เข้าไปข้างใน คือทางมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รถผมก็เป็นรถเก๋งด้วยนะ มันไม่ใช่รถปิกอัพอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะขูดหรือเปล่านะครับ เนี่ย เห็นทางแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ เสียวช่วงล่างนะครับถ้าเพื่อนๆใครขับรถแบบโหลดเตี้ยรถซิ่งมานี่ผมก็ไม่แนะนำให้เข้ามานะครับ น่าจะขูดแน่ๆนะ แล้วก็มีเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นชาวบ้านท้องถิ่นท้องที่ เขาคงเห็นทะเลแบบสวยๆอย่างนี้จนชินแล้วเนาะ เออเว้ยมันสวยจริงว่ะโอ้ถ้าเพื่อนๆเข้ามานี่เพื่อนๆก็มาตรงนี้นะ
ได้
ผมก็ไม่รู้เลยเนี่ยมันมีตรงนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูสุดยอดจริง นี่นะฮะทางที่ขับรถเข้ามาเมื่อกี้นะครับพอขับเข้ามาแล้วมันสวยจริงๆครับเพื่อนๆมาดูกัน โอ้โหสุดลูกโอ้โหลูกตาจริงๆนะครับมีชาวต่างชาติเดินอยู่อีก2คนนะครับตรงนู้น ซากปะการังเพียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทรายแบบว่า ค่อนข้างกวาดๆนิดนึงนะมันไม่ได้นุ่มละเอียดขนาดนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าสวยจริงๆอันนี้เป็นซากมีพวกเศษหินเศษปะการังนี้ด้วยนะ เมื่อกี้เจอคุณป้า2คนนะครับก็เขาบอกว่าเขามาหาหมึกโวยวาย นะฮะนึกถึงช่องโจโฉเลย <laughs> ไม่รู้ว่าตรงนี้คือที่ที่โจโฉมาหรือเปล่านะเนี่ยเหมือนมากเลยนะฮะ มาหาหมึกโวยวายนะฮะ โอเคตอนนี้ผมจอดพักรถอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับขับรถมาอยู่บนภูเขาเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยจากนี่ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ8ชั่วโมงอ่ะผมต้องขับรถอีก8ชั่วโมงยาวเลยนะแล้วก็แบบไม่ได้คิดว่าจะได้แวะเที่ยวตรงไหนเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แหละคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้กับช่อง ImBboyz ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Peace.